ชาร์จ 1 ครั้งตอนนี้ ชาร์จอีกทีตอนแก่ เพราะพี่จีนพัฒนานิวเคลียร์แบตเตอรี่ที่ใช้ยาวๆ 50 ปีไปเลย ปัญหาแบตหมดไวของ iPhone เนี่ยคงจะไปสะกิดใจหลายๆ คน และรวมถึงเจ้าของ Betavolt Technology ค่ะ เขาเลยมีการพัฒนาแบตรุ่นใหม่นะคะ เป็นนิวเคลียร์แบตเตอรี่ที่สามารถใช้ได้ยาวนาน เขาเคลมว่าอาจจะใช้ได้ยาวถึง 50 ปีเลยทีเดียว สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้แบบแบตยังไม่เสื่อมด้วย ในปัจจุบันนี้นะคะ แบตเตอรี่ที่แพร่หลายมากที่สุดคือแบตเตอรี่ประเภท Lithium ค่ะ มีการใช้ทั้งในสมาร์ทโฟน ในอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ในรถ EV รวมถึงในโซลาร์เซลล์ด้วย ในขณะที่นิวเคลียร์แบตเตอรี่เนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วค่ะ อาจจะมีเหลือใช้แค่ในพวกยานอวกาศบ้างนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือเขาจะใช้การสลายกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้พลูโตเนียมเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ นอกจากอันตรายต่อร่างกายแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจออีธานฮันต์นะคะ ตามหาคุณค่ะ
Bring the money.
โดยบริษัทมีการเปิดเผยว่าได้มีการย่อโมดูลของแบตเตอรี่ bv100 นะคะ ให้มีขนาดเล็กเท่าเหรียญเอง เล็กมาก อีกทั้งจะไม่มีองค์ประกอบที่เป็นอันตรายอยู่ในส่วนผสมด้วย และที่สำคัญเลยแบตมีความทนทานมากนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ในอุณหภูมิ -60 ไปจนถึง 120 องศาเลยทีเดียว โดยแบตรุ่นนี้เนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 100 ไมโครวัตต์ แล้วก็ให้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3 โวลต์ ถ้าถามว่ามันเพียงพอกับการใช้งานสมาร์ทโฟนไหม ตอบได้เลยค่ะว่าไม่พอ แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เรามีการพัฒนาแบตในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีขนาดเล็กเพื่อจะมาแทนแบตในสมาร์ทโฟนค่ะ ส่วนตัวอิงกี้คิดว่ามี 3 ประเด็นนะคะที่เราน่ามาคิดกัน นั่นก็คือเรื่องแรกค่ะว่าแบตแบบนี้เนี่ยจะมีอันตรายต่อร่างกายของเราหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยทุกคนพกสมาร์ทโฟนเป็นเหมือนอีกหนึ่งอวัยวะเลย ไม่ว่าจะไปไหนก็พกติดตัวตลอด ถ้าเกิดว่าตัวรังสีเนี่ยเกิดมีความอันตรายต่อร่างกายขึ้นมาในระยะยาวไม่ดีแน่ๆค่ะ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำลายหลังจากที่แบตได้เสื่อมอายุไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเขาจะทำลายยังไงเนี่ยไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้คนแล้วก็สิ่งแวดล้อม ส่วนเรื่องสุดท้ายคือเรื่องอายุการใช้งาน เพราะว่าสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยจะมีการลดกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมานะคะ โดยเฉพาะในระยะเวลาครึ่งชีวิตก็จะมีการลดลงไปครึ่งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการออกแบบยังไงเพื่อจัดการปัญหาตรงนี้ค่ะ เอาเป็นว่าจะทำได้จริงหรือว่าจะเป็นราคาคุยเฉยๆเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันไปในอนาคตนะคะ ว่าจาก Pilot Stage ในปัจจุบันจะสามารถนำไปผลิตแบบ Mass Production ได้หรือเปล่า ซึ่งตัวบริษัทก็หวังว่าเทคโนโลยีตัวนี้แหละค่ะ จะมาเปลี่ยนโลกแล้วก็ทำให้การชาร์จกลายเป็นแค่อดีต สรุปก็คือถ้าอยากให้แบตอึดต้องใช้ Betavolt แต่ถ้าอยากให้ความรักของเราเติบโตต้องทำยังไงนะ ถ้าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาว SPRiNG Tech ด้วยค่ะ